ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอห้วยเม็ก สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ภายใต้การบริหารงานโดย นางเกษรัตน์ภูกิ่งเงิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอห้วยเม็ก ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอห้วยเม็ก ศูนย์การเรียนรู้ระดับอำเภอห้วยเม็ก มีบุคลากรดังนี้ นางสาวสุภาวดีมาตรา ตำแหน่งครูคศหนึ่ง ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน สองคน ครูกศนตำบล สิบห้า คน นักจัดการงานทั่วไป หนึ่งคน บรรณารักษ์ หนึ่งคน พนักงานบันทึกข้อมูล หนึ่งคน พนักงานบริการ หนึ่งคน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอห้วยเม็ก มีแนวทางการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา และการเพิ่มจำนวนผู้เข้าสอบโดยประชุมคณะครูเพื่อสร้างความตระหนักถึงความสำคัญและการพัฒนาคุณภาพการศึกษา คณะครูร่วมกันวางแผนติดตามตรวจสอบคัดกรองวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล จัดกระบวนการเรียนรู้ สาม รูปแบบ onsite การพบกลุ่ม ที่ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทั้ง เก้า แห่ง ออนไลน์ ผ่านห้องเรียนห้วยเม็ก Classroom ผ่านช่องทาง เฟซบุ๊ก กลุ่มไลน์ และ on hand การเยี่ยมบ้านนักศึกษารายบุคคล กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เช่นโครงการพัฒนาวิชาการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการสอบปลายภาคเรียน และการสอบ เอ็น เน็ต กิจกรรมติวเข้มเติมเต็มความรู้ กิจกรรมการแข่งขันทักษะวิชาการ กิจกรรมการแข่งขันตอบปัญหาทางออนไลน์ผ่าน Kahoot มีทีมนิเทศกำกับติดตาม นำผลมาวิเคราะห์ปัญหาสาเหตุ เพื่อวางแผนพัฒนากิจกรรมต่อไป จัดหาสื่อการเรียนส่งเสริมให้ครูมีการพัฒนานวัตกรรมที่ทันสมัย เช่น Live Broadcast การเรียนรู้แบบ ห้าจี ผลสำเร็จ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอห้วยเม็ก ได้คะแนนผลการทดสอบแห่งชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สี่สิบเจ็ดจุดศูนย์หนึ่ง คะแนน ผ่านเป้าหมายขั้นสูง ร้อยละการสอบการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ร้อยละ หนึ่งร้อย ผ่านค่าเป้าหมายตามเกณฑ์มีผลสัมฤทธิ์ทางการสอบปลายภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร้อยละ แปดสิบสามจุดศูนย์เจ็ด และร้อยละผู้เข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน ประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร้อยละ แปดสิบแปดจุดเก้าสี่ การใช้ข้อสอบคู่ขนาน ศูนย์การเรียนรู้ระดับอำเภอห้วยเม็ก ได้นำลิงก์ข้อสอบคู่ขนานไว้บนเว็บไซต์ ศูนย์การเรียนรู้ระดับอำเภอห้วยเม็ก ในห้องเรียนห้วยเม็ก Classroom โดยมีการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อนช่วยเพื่อน ครูที่มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยี ให้คำแนะนำการทำข้อสอบคู่ขนาน กับครูที่ไม่ถนัดการใช้เทคโนโลยี ให้สามารถนำข้อสอบคู่ขนานไปใช้ให้กับนักศึกษา ได้ทั้งเก้าตำบล โครงการสุขาดีมีความสุข ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอห้วยเม็ก และศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทั้งเก้าแห่ง ดำเนินการตามนโยบายสุขาดีมีความสุข สะอาด สะดวก สบาย ถูกสุขลักษณะสวยงาม และผ่านมาตรฐาน ส้วมไทยสาธารณไทย จากกระทรวงสาธารณสุข และไทยสต็อปโควิดพัท การดำเนินการแก้ไขปัญหาเด็กตกหล่น และเด็กที่ออกจากระบบกลางคัน ให้กลับสู่ระบบการศึกษา จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน โดยนำกลับมาเรียนที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอห้วยเม็ก ครูกศนตำบล ลงพื้นที่ครอบคลุมทั้งเก้าตำบล มีเด็กออกกลางคันจำนวนเจ็ดคน และเด็กตกหล่นประถมสองคน ม.ต้นสามสิบหกคน องค์กรนักศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอห้วยเม็ก มีการดำเนินงานองค์กรนักศึกษา และมีผลการดำเนินงานในระดับดีมาก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก การพัฒนาห้องเรียนคุณภาพประจำตำบล และการยกระดับคุณภาพ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล ต้นแบบ ห้าดี พรีเมียม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอห้วยเม็ก มีการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลต้นแบบ ห้าดี พรีเมียม ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งเก้าตำบล โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลที่ได้รับการประเมินใหม่ จำนวน สอง ตำบล หนึ่ง ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลคำเหมือดแก้ว และศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลสายทอง แนวทางการดำเนินงานศูนย์แนะแนวและให้คำปรึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอห้วยเม็ก มีการดำเนินการแนะแนวและให้คำปรึกษา นักศึกษาเช่น การติดต่อขอรับวุฒิ การแนะแนวอาชีพ และการแนะแนวการศึกษาต่อ รู้คน รู้งาน สร้างสรรค์ พัฒนา แก้ปัญหาชุมชน สร้างคนมีคุณธรรม นำการศึกษาตลอดชีวิต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอห้วยเม็ก ขอขอบคุณค่ะ